มานี่มานี่นี่
แม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโกรธ
โอ้ ย สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ดีซีโร่นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาช่วยเพื่อนช่วยน้องนั่นเองนะก็คือนานาโฟอาร์ซีกับหมิวฮิบิกินะครับครั้งนี้ครับทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นแมวนั่นเองนะก็คือแมวแมวป่าแมวโอซิลอตนั่นเองนะครับครั้งนี้ครับจะมาช่วยนะโอเคครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดดิ่งให้ผมด้วยนะครั้งหน้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือว่าตัวอะไรเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผมแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง โฟ อาร์ ซี ค่ะ วันนี้เราอยู่กับฮิบิกิเดสกา
ใช่ค่ะพี่บิกิเองพี่บิกิผู้โดนเด็กด่าตลอดกาล
ฮิบิกิ
<laughs>
ดูดูดูมันทำตัวหน้าโดนด่าไหมทุกคน
เดิน เดินเด็กด่า
ทำไมหรอคะ
เดินเด็กด่าก็คือ
ทำไมหรอคะ ทำไมหรอ
คลิปคลิปเกิด
ตัดไม้ดิ
คะ
เดี๋ยว
<laughs> ทำไมหรอกคะ
พิมพ์ค่าขาผิดเดี๋ยวโดนนะ
เอ้ยเดินเด็กด่า
แล้วไงใครแคร์
เขาตั้งใจพิมพ์นะ
ตัดไม้
ตัดไม้เหรอ
เออ
ตัดไม้
คือครั้งก่อนครับ
คือเราไม่พูดอะไรกันหน่อยแล้วแบบว่าเราจะมาทำอะไรกันอ่ะ
เออ
คือครั้งก่อนครับผมช่วยไป
เราทำอะไรกันดี
เจ้า
ครั้งก่อนผมช่วยไปนางเงือกแล้วหมิวด่านางเงือกโดนเด็กด่า
เราทำอะไรกันอ่ะ ชีวิตช่องช่องมึงก็มีแค่ เอาชีวิตรอดแล้วก็โดนช่วยเอาชีวิตรอดแล้วก็โดนช่วย
เราทำอะไรกันดี สร้างบ้านไหม
เราก็ทำอะไรหรอกไม่แกอย่าลืมเราทำอะไรเราก็จะมีคนมาช่วยงั้นเราก็นอนรอให้เขามาช่วยไป
<laughs> นั่นแกล้งไหมเอาไหม
มาช่วยสิมาสิ
จะบ้า
อยาก
มาสิ
เหรอจะมีคนมาเหรอวันเนี้ย
อ่ะแกล้งไหม
มาสิ อ่ะนี่ถ้าไม่มาถ้าไม่มานะพี่สัญญาเลยพี่จะปิดช่อง
จะ โอ้ยโอเคแล้วเราจะไม่
เอ้ย
เชื่อพี่บอกว่าเขาต้องมา
มา
ใครจะมา
ต้องมี
นี่
ใครใครมันจะมา
ต้องมีคนมาช่วย
เราจะไม่ช่วยแล้ว
อ่ะเชื่อพี่วันนี้ต้องมีคนมาช่วยเว้ย
โอ้ยเสียงอะไร
วิ
เสียงอะไร เสียงอะไร
นี่ไงอุ๊ย
โอ้ย โอ้ยแหลกเสียงอะไรอะ
อ้าว พี่ตาย
ตายได้ไง
พี่ก็ไม่รู้
เฮ้ย
เห็นไหมบอกเลยก็ต้องมีคนมาช่วยอยู่ดีเนี่ยเห็นไหม
นี่มัน
อะไรน่ะเอ้ยโลมา
ระเบิดการ เชี่ยอะไร ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ย เสียงอะไรวะ
เดือ
อุ้ย
เดือ
มองข้าง
ไหน
เขียวๆไหม
บนดีโซลาบีม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่
คือ
ตัว
อะไรของมันวะ
อะไรอ่ะ โอ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
<laughs> ช่วย
ถ้ามันนั้น
เฮ้ย
พอพอพอ
ทำไมต้องโดนบูลลี่เนี่ยบอกแล้วว่าถ้าไม่มีคนมาก็ต้องไอ้นี่แหละเห็นปะเชื่อพี่ว่าต้องมีคนมา
โอ้ย
เฮ้ยเอาของเพชรมาสิอยู่ไหนวะ
ไม่ให้
เดี๋ยว
จะ
ไปขอของเพชรจากใครเนี่ย
เอาชุดเพชรมาดิ
จะ
เอามาดิชุดเพชรอะชุดเพชร
จะ จะมั่นใจว่ามี
เอาชุดเพชร
สร้างบ้านเถอะไปไป
คนมาช่วยตลอดมันไม่ใช่นะ
เอาชุดเพชร
มันไม่ม
โอ้ยหิวมากเลยอ่ะ
ชุดเพชร
ี
หิวหิว
นี่ไงนี่ไงชุดเพชรได้ยินไหม
เฮ้ย ไหน
มันไม่มี
เฮ้ย
ได้ยินเสียงชุดเพชรไหม
เสียงชุดเพชรบ้าอะไรมันจะมีเสียงเนี่ย
มันไม่มี
หนีเหอะ
เอาชีวิตรอดเถอะ
มันคืออะไร
เอาทำไมค้าง
เอ้ย
ไม่รู้
โอ้ย
มันคืออะไร
แปลงร่างเป็นแมวดีกว่า
ไม่รู้แล้วไม่มีใครมาช่วยจริงๆเหรอ
เมียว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 
เฮ้ยแมว
อุ้ยน่ารัก
หน้าโง่จัง
อุ้ยตาแมว
เฮ้ยน่าโง่เห็นไหมนี่คือเหตุผลที่โดนเด็กด่า
ไม่เห็นจะน่าสนใจเลย
<laughs>
นี่แหละ
อุ้ย เอ้า
อุ้ย
อุ้ย
แมวกัด
นี่คือเหตุผลที่โดนเด็กด่า
อุ้ย
พี่ก้าวมึงวะเนี่ย
อุ้ย
<laughs> พี่กา
ไม่ใช่พี่ก้าว
พี่ก้าว
ไม่ใช่อุ้ย
ต่อไปแล้ว
มันไปแล้วอ่ะ
ตามไปเถอะเชื่อนี่คือแมวศักดิ์สิทธิ์
ตามไป หิวอ่ะ
หายดีกว่า
นะโมนะโมพุทธายะเอาแมวหายอีกแล้วโอ้ไอแมวนี่โอ้ยก็แค่หิว
หิว
หิว
กลัวอะไรวะ
จะตายแล้วเนี่ย
เชิญจ้ะโอ้นี่ไง
ไหน
ไม่โอ้โห
อะไรเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
เราจะ
เนี่ยบอกเลยแมวศักดิ์สิทธิ์
ปลา
เราจะเป็นช่วยคนหนึ่งเก้งดีไหม
บอกแล้วถ้าไม่มีคนมาช่วยก็คือไม่ใช่ช่องเราขอบคุณค่ะ
แมวศักดิ์สิทธิ์
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยแมวมันย่อ
ดูดูดู
กบ
ๆเจ้าชายกบเปล่าเหมียวเหมียวจูบกบดิจูบ
จูบกบเหรอ
เอ้า เอ้าเฮ้ย
นี่
วิญญาณกบเฮ้ยกินขากบ
โอ้ย มันย่อ
โอ้ยตีอยู่นั่นแหละแมว
นี่
ๆมันย่อๆอ่ะ
กินขากบไหมกินขากบไหม
อะไรย่อๆกบหรือแมว
แมว
นี่
เฮ้อ
ไปสร้างบ้านไป
ไม่อะสร้างบ้านทำไม
ขากบขากบขากบ
สร้างบ้านแล้วไงข้องใจเหรอคะ
ไม่สร้างเหรออุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยขากบแก
กินขา
อร่อยจะตายแกลองกินดูดิ
แกแมวมันให้หาให้ให้ขากบว่ะ
มึงมันแซ่บหลายเลยนะมึงลองกินดู
แซ่บหลายเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงนกสีฟ้าอีกแล้วชีวิตนี้กูเจอนกสีฟ้าอ่ะ
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
มีนกสีฟ้าด้วย
พี่หมิวอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงหันหลังมา
หันหลังมา
หวัดดีจะเป็นคนชั่วไม่ได้นะ
ปลาอะไรให้
นี่ตรงนี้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 ตรง
อุ้ย
เราจะเป็นแมว
นี้ตรงนี้
น้องแมวตามเราไปอ่ะ
ใช่
เฮ้ยแค่นั้นแหละนะ
เราจะพยายามช่วยทุกคน
แมวเลี้ยงแมวพี่ก้าว
แมวศักดิ์สิทธิ์ เอ้ยเอ้ย
อะไรอะเสียงอะไรกันวะ
แมวพ่นน้ำลาย
อุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้ยติดพิษติดพิษตายจะตายจะตาย
อุ้ย ติดพิษติดพิษ อ่ะ
อุ้ยอ้าว อ้าว
เฮ้ย
เราขอโทษอืม
ตายแล้วไงข้องใจเหรอคะ
อุ้ยนี่นี่นี่ นี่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 
แอปเปิลทองเหรอ
เดี๋ยวเราให้ชุดสีเหลืองไปแล้วกัน
ไม่เห็นจะอร่อยเลย
ยังไม่ได้กินเลยไม่ใช่หรอ
นี่เอาขากบไหมอุ้ย
พิมพ์ป้ายไปอ่ะ
พี่มิว
เอาแบบกวนๆหน่อยกันสีเหลือง
อืม
เอา
สีเหลือง
แล้วไปตีน้อง
ค่ะ ขากบแล้วไงข้องใจเหรอคะ
เอ้า
เฮ้ย
ไปเถอะ
สีเหลือง
เราหาทำเลสร้างบ้านดีๆกันเถอะ
สีเหลือง สีเหลืองคืออะไร
เย้
สีเหลืองคือ yellow
อ๋อ
<laughs> mango
มุกนี้ใช่ไหม
มะม่วง มะม่วงมะม่วง
คือแมวจะมามุกนี้ใช่ไหม
เฮ้ยมะม่วงมะม่วง
ได้
มะม่วง
มาดิไปทำอะไรกันตรงมึงเล่นอะไรกับแมว
มะม่วงแมงโก้
เออ
<laughs> เฮ้ยเรามาเล่นมุกเว้ย
โหจังเลย
มาเดี๋ยวจะช่วย
หาทำเลสร้างบ้านดีกว่า
มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวบินได้
เรา อุ้ยเดี๋ยวดึงนานาม
แมวบินได้ แล้วโบ
บอกแล้วว่าแมวศักดิ์สิทธิ์
นี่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 
เฮ้ยเป็ดเป็ดหรือเปล่าวะ
นี่
แล้ว
อะไรไอ้แมวมองล่าทำไม
เฮ้ยเป็ดไหม เฮ้ยเฮ้ย
เราให้ชุดคนหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นแมวแล้วไงข้องใจเหรอคะ
ชุดโซ่ชุดอะไรพวกนี้ครับ
เฮ้ย
ชุดไม่เท่ากันเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเราคนละชั้นกันเลยพี่มิว
เอาแกมมันกระจอกไง
คนละชั้นเดี๋ยวผม
เออ
ผักสลัดดีกว่า
เดี๋ยวผม enchant ให้แล้วกัน
ใครตีวะ
สลัดเหรอ
เป็น enchant มันจะโหดกว่านะผมว่า
สลัดนี่ไง
อืมเบอร์รี่สลัดอะไรสักอย่าง
นี่คืออะไรอ่ะนี่ก็สลัดเหรอสลัดสลัดสลัด
มันจะได้เท่าๆกันนะไม่รู้เท่ากันหรือเปล่าน่าจะเกือบเกือบเท่ากัน
เออนั่นเฟิร์นไม่ใช่สลัด
นี่นี่นี่
หาทำเลสร้างบ้าน
อ๋อดอกไม้
เรามาหาทำเลสร้างบ้านกันเถอะ
ว่า อุ้ย
อะไรเต็ง
เออ
นี่ชุด protection ไอ วี
ไม่ต้องสร้างบ้านเดี๋ยวนะ
แล้วไงข้องใจเหรอคะ
มาลงถ้ำบ้านดีกว่านะ
อันนี้ก็ข้องใจยังเลย
ไปไหนอะมึงไป
ใจ
นี่นี่
ไหนอะ
เกเรปะเนี่ย
ตรงนี้
ไปไหนอะ
อยู่ไหนอะ
ไปไหนอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ย มืดมืด
นี่เอาไป
นี่คือแกกล้าด่า
เฮ้ยโอ้
VTuber อันดับหนึ่งของประเทศไทยเหรอ
VTuber กลายเป็น VTuber แล้ว
กูเนี่ยไง VTuber อันดับหนึ่งของประเทศไทย
รับไม่ได้อะ
แม่
นี
แม่ให้ที่ขุดมาให้มาขุดทำไมขุดแค่ถ่านเนี่ยขุดเลยดีกว่าไป
่
นี่
แล้วไม่สนใจหรอก
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเอาไปไปไป
หาเพชรสิ
ขาดเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่นี่
เสียงซอมบี้ปะ
นี่มามานี่ก่อนมานี่ก่อน
โอ๊ยเจ็บ
มานี่มานี่นี่
แม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
ฮะ
เฮ้ย
ตัวอะไรเอ่ย
ขึ้นมา มานี่มานี่มานี่นี่นี่เหมียวมันคืออะไรอะ
อืม นี่มันอุ๊
นี่
เฮ้ยมันคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมันโกรธแล้วมันโกรธ
ย
คืออะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เคยเจอ มอสเหรอ
มันตียังไง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เลือดเหลือสี่หัวใจเลย
น่ากลัวน่ากลัว
กินกินกินมัมมัม
เฮ้ย
เฮ้ยนานา
มัมมัม
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาขวานตีเข้าป่ะ
อุ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครก็ได้เอ้ยแมวเอาอาวุธมาดิแมวเอาอาวุธมา
เฮ้ย เราฆ่าไม่ได้ เฮ้ยพี่มันเล็งหนูมันเล็งหนู
แมวเอาอาวุธมาแมวแมว
อ๋อจุดอ่อนคือช้าไงช้ามากเลย
เออ
โอ้ย อ่ะ
กู
ไม่น่าพูดเลย
ท่ากระเด้งพระสุธา
เฮ
เออ้
ยกระโดดได้ด้วยพี่มิพี่
เออ โอ้ย
พี่
แมวยังทำอะไรไม่ได้
แล้วเราจะข้ามยังไงอะ
นั่นดิมันต้องใช้อะไรค่าที่ขุดเหรอมันเป็นเหล็กกับมึง
โอ้ย เจ็บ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 
หรือต้องดึงดึงดาบที่หลังออกมาวะ
เออ
ทำยังไงอะ
ใช้ที่ขุดหรือเปล่า
แล้วใครสอนให้เสียบดาบไปที่ตูดวะ
<laughs> แมวแมวช่วยหน่อย
นี่
โอ้โอ้ย
มัน
เห็น
โอ้ย
ไม่เป็นไรเลย
ไหมพลังแมวก็ทำอะไรไม่ได้แมวศักดิ์สิทธิ์ก็ทำอะไรไม่ได้อุ้ย
โอ้ยแมวทำอะไรไม่ได้วะ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ย
โอ้ยทำไงดีทุกคน
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยตัวมันคือตัวอะไรวะ
เฮ้ย หรือว่าเขาโกรธเพราะเขาอยากกินขากบอ่ะเอาไหม เอาขากบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเฮ้ยตีได้แล้ว
อืมตียังไงอะ
ตีได้ไง ที่ขุดเหรอ
ตอนที่มันใช้ skill อะ
เจ็บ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 
ตอนที่มันใช้ skill อะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตีไม่ได้ครับ
โอ้ยโอ้ยหนูจะตายแล้วเนี่ย พี่เสียงอะไร เสียงอะไร
อ๋อเสียงปรมาณูอะ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยมึงปรมาณูก็ทำอะไรมันไม่ได้นี่ไง
โอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันตียังไงตียัง
คือตอนที่มันเอาดาบปักพื้นอะตอนที่มันเอาดาบปักพื้นอะคือตอนนั้นมันจะตีได้
อ๋อ โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยโอ้ย เราจะช่วยพวกเขายังไง
แต่ที่มันเอาขวานปักพื้นอะ
นี่ทุกคนไหมเนี่ย
แล้วชาตินี้มันจะตายไหมเนี่ย เอ้าค้าง
ตาย
ทุกคนไหมเนี่ย
เออเออ
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหนี่พลังแมวเหรอ
อุ้ย
นี่ไงตีได้ตีได้ตอนนี้ตีเลยลุมลุม
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยตายแล้ว
ลุมลุมลุม ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เย้โอ้โห
โอ้
เจ้าแมวช่วยเราไว้ว่ะ
วิญญาณแล้วไงข้องใจเหรอคะ
เรายัง
<laughs> พูดจบ
มัน
อะไรอ่ะ
แข็งแกร่งมาก
กินผักกบประทังชีวิต
พลังแมว
เขาน่าจะโกรธที่พวกเรามีขากบมั้งเขาอยากกินด้วยแต่พวกเรา
ต่อต้านไม่ได้
อืม
ไม่ให้
มันแข็งแกร่งมากพลังแมวต่อต้านไม่ได้กากไง
อืม
<laughs>
เดี๋ยว
อุ้ยอันนี้
แมวยังสู้ไม่ได้เลย
เออดูดิทุกคนแมวจะไปสู้อะไรได้
อืมแอปตอบอร่อยจุงเป็นแล้วของมันหมุนติ้วติ้วติ้วอะไรของมันวะ
เอาคุณแมวหายไปไหนเฮ้ยนี่คืออะไร
คุณแมวคะ
อ๋อวิญญาณ
ตรงนี้มีอีกแล้วแต่ผมไม่พาไปแล้วกัน
วิญญาณซอมบี้เหรอ
วิญญาณแล้วไงข้องใจเหรอคะ
โอ้ย
อ่ะนี่
นี่ข้องใจอย่างเดียวเลย
นี่นี่นี่อู้
เออเอออีกตัว
นี่ มันมีอีกไม่มีอีก
ตื่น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 
โอ้
อุ้ย
ตื่นแล้ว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 ตื่น
ยโอ้ย
มา
แล้ว
มันทำไงมัน
มาเลงกูมาเลงกู
โอ้
ตอนเนี้ยลุม
ย
โอ้โทษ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 
ตอนเนี้ยลุมตีมันลุ
โอ้ย
โทษโทษ
มตีมันลุมตีมัน
นี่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 
แมวแล้วไงกูไปดีกว่า
เออ
โอ้ย
เอ้ยเราว่าพาพาเขามาลงถ้ำดีกว่า
ช่วยด้วย นี่ไงตีไม่ได้อ่ะ
โอเค
เออ
อ้าวแมวว่าไปวับมาจนปวดหัว
อ้าว
อุ้ย
อุ้ย
เพชรเพชร
อุ้ยเพชรเฮ้ยเรารวยแล้วนี่อะไรอ่ะ
เพชร เอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
มันคือบล็อก
สคอเรีย
หินแดงแล้วไงข้องใจเหรอคะ
สโคเรีย
หินสกอเรียสกอเรียอะไรพวกนี้ปะครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อืม
ไหน
copper อ๋ออ๋อ
นี่
อะไรแมวใช่พาข้ามทะเลเหรอ
เอออ๋อไม่ตายนะหว่าลืม
นี่ทำแบบนี้
เฮ้ยแมวกระโดดเออ
นี่นี่ทำแบบดีมครับ
ฮะ ช้าจัง
นี่เดี๋ยวผมจะพิมพ์ป้าย
อุ้ยลอยได้ไงวะ
ลองทำแบบเราเมื่อกี้ดู
แมวจะบอกว่าอะไรแมวจะพิมพ์อะไรอีก เป็นแมวแล้วไงข้องใจเหรออุ้ยเจ็บ
เฮ้ยเอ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 ้ยใคร
ลอง ทำแบบเราเมื่อกี้ดูอุ้ย
ไม่มีเรือไม่มีเรือเธอ
เออเขาทำยังไง
เอาไปแบ่งกัน
อ๋อมันเป็น
ขอ
แบ่งกัน
เรือเหรอ
เรือหน่อย
เออ
อ๋อใช้เรือเหรออ๋อ
นี่
เออโทษโทษอะไร
ดูดูดูนะดูนะดูนะนี่นะนี่นี่นี่ทึบ
นะเราจะทำแป๊บ
ทึบ ทึบนี่
อุ๊บ
โอ้ทำไม่ได้แย่แย่
เอ้ยเราน่าจะต้องแบบ
ถ้าเหมือนดีเป็นการฝึกสอนมาทำมา
อันนี้นะโอเค หนึ่งสอง
ให้แมวมาใช้วิชามาร
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ยากอะทำไงอะ
นี่นี่นี่
เอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ผ่านอยู่ผ่านอยู่เอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ย
ไม่ทันไม่ทัน
ไปเถอะ
ไปเถอะ
อันนี้คือ
อย่างงั้นอะ
ไปเดี๋ยวเราพาเที่ยว
เอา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 
อุ้ยเพชรเพชรทุกคนเพชร
เป็นแมวแล้วไงเจอเพชรเหรอคะ
ใช่ครับเจอเพชรแล้วนี่นี่นี่
เออ
โอ้ยเพชรเห็นเพชรไหมน้องนานา
ไหนเพชร ไหนเพชร
ขุดเลยขุดเลย
อู้ อุ้ยนี่แร่อะไรโหมีแต่แร่แปลกๆใหม่ๆเลย
อันนี้ได้อะไรเอ่ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
นี่อะไร
มาต่อไปทำแบบเรานะนี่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 
มันคือ อ้าวไม่มี
ดูดูทำแบบเรา
ว่า
เนี่ยนี่
ว่าแมวคืออะไร
นี่นี่ นี่นี่
ต้องการอะไรโอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้
ทำแบบ
อือ
โอ้โห
เรายังตก
หือ
โอ้โห
อ๋ออ๋อเราเราตกนี่
พี่หนูมีนี้ด้วย
มีอะไร
มาได้เปล่ามาได้เปล่า
หุยทำได้ไงขอบ้างดิ
นี่ด้วย
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองใส่หัวก่อนอุ้ย
ใส่หัวดิ อ้าว
เฮ้ย
นี่อะไรเหมือนค้อนถอ อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยกระจอกจัง
ไม่ไม่เจ็บเหรอ
อันนี้อันนี้เพื่อนเราเอง
อืม
ไม่มีที่ให้ไปแล้วเราอยู่แต่ไหนทำอยู่เนี่ย
เอ้ยอันนี้เป็นหมา
เอ้ย
อุ้ย
ตกใจหมด
อุ้ยเพชร
นี่คืออะไรอ่ะ
เพชรเพชร
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอาไม่ใช่ซอมบี้ดิ
นี่นี่
ม่วงนะ creeper
นี่มาเพชรมาเพชร
เฮ้ยวิญญาณน้องหมาเหรอ
วิญญาณน้องหมาคืออหย่างวะ
ว่า นี่ไงเพชรเต็มเลย
เราจะช่วยหาเพชรแล้วกัน
เพชรอะไรไม่ใช่เพชร
นี่
อ๋อตรงนู้นสินะ
โอ้แป๊บนึง
เอออันนี้คือบัตร
นานาข้างหลังดิ
ไง
อุ้ยเลือด
กูคิดว่า creeper ของจริงด้วยซ้ำ
น้ำเลือด
ปัก
นั่นคืออะไร
เลือด
<chuckles> เฮ้ยน้ำอะไรแดง
น้ำแดง
ๆ
เลือดมันคือเลือดนะครับ
น้ำแดงเนี่ยนะ มันคือน้ำอะไรอ่ะ
มันคือน้ำแดงไง
เนี่ยมามา
แล้วนี่น้ำส้มใช่ไหม
นี่อันนี้น้ำพุ
น้ำส้ม
นี่ไงน้ำ
ร้อน
นี่ไงน้ำฟ้า
ลองโดดดูลองโดด
น้ำฟ้าไม่เคยเห็น
น้ำพุร้อน
แช่ตรงไงอะมองหน้าแมว
เออมันทำอะไรได้
เอ้า
ไม่รู้ดิเราทำเพื่ออะไรวะทุกคน
อุ้ยน้ำสีเหลืองๆน้ำข้าวโพด
เอ้ย
นี่ไงน้ำส้ม
น้ำข้าวโพด
อันนี้นี่นี่
มันคือน้ำข้าวโพดอุ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ทำไมเราไม่เคยได้ชุดเลยอะแมวมันให้แค่ชุดเพชรอะ
อะไร อะไรอ่ะ
แมวมาสองมาตรฐาน
อันนี้นี่นี่นี่มันไม่ใช่ชุดเพชรมันคือชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อะไรอันนี้
อะไรอะ อะไรคือชุดกษัตริย์
คา
กษัตริย์
คาไซคา
กษัตริย์เหรอ
ชุดกษัตริย์
ไซ
โอ้ย
ซึกะไซกาไส
เออกษัตริย์ฟ้าใส <chuckles>
กษัตริย์
อุ๊ยพี่ทำไมหนูเหลือแค่นี้อะ
อ่า
อืม
งั้นเราให้ชุดสีม่วงไปแล้วกัน
เออ
ทำไมหนูเหลือแค่นี้
เออ ก็ไม่รู้
นี่นี่
I don't know อุ๊ยเสียงใครตีอะไรกัน
เฮ้ยขอบคุณนี่อะไรอุ้ย
โหชุดสีม่วง
อะไรอะสีม่วงๆเพนโดไรต์ว้าวสวยนะเนี่ย
โอ้โห เอออย่าตีกัน
เอาเอาเอาอะไรอยากได้เหรอ
แทนอุ๊ยใครยิงธนู
เออ
มานี่มานี่มาเดี๋ยวเราจะพาไปโลกอันนี้ก่อนแล้วกัน
เป็นแมวแล้วไงข้องใจเหรอคะ
อ่า
ถ้าพูดอีกทีนึงนะ
เฮ้ยมังกร
โอ๊ยโอ๊ย
มังกรแล้วไงข้องใจเหรอคะ
พี่หมิว
อ้าว
พี่หมิวหนู
มามายืนตรงมายืนตรงกลางยืนตรงกลางมาตรงนี้มานี่มา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทิ้งของก่อน
ไปแล้ว
โอ้ย
อ้าว
เอ้าหนูเผลอทิ้งหมวกไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไป
ช่างมัน
แล้วไงแม่
เลยไปเลย
ช่างมันช่างมันไปแล้ว
ง
โอเครอรอก่อนรอก่อน
พี่
ไป
เราต้องตีมังกรยังไงนะจำไม่ได้ละ
ว่า I don't know เหมือนกัน
เดี๋ยวช่วยเองโอ้โห
นี่ไงแมวขุดเร็วกว่าเยอะ
Enderman เต็มเลย
โหมังกรแล้วไงข้องใจเหรอคะ
เราขอธนูด้วยได้ไหม
เราไม่มีธนูใช้เลยอุ้ยเจ็บ
เจ้าแมว แมวหาย
เจ้าแมว
อ้าวโอ้ยอย่าไปมองอย่างนี้
นี่
อย่าไปมอง ขอธนู
เอ้ย นี่นี่นี่
เออ
เราให้เราให้
ได้ธนูแล้วคืออะไร
เอาไปเอาไปเดี๋ยวผมจะยิงหมิวนะครับ
คืออะไร โอ
จะรู้ไหม้นะ
เออ
พี่หมิว
ฮะ
เดี๋ยวผม
โห
โอ้ยจะตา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 ยจะ
ช่วย
เฮ้ย
ตาย
น้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำหนูไม่มีน้ำ
โอ้ย เดี๋ยวผมช่วยกันแล้วกัน
อู้
กูใช้กูได้มันหอมมาแค่แปดลูกอะมึง
ใช่เหรอ
โห Enderman ไล่
อืม
ทำไง
มังกร
เล่นยังไงแล้ววะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
จะตาย
เออ
นานๆแล้วไงข้องใจเหรอคะอ้าว
อุ้ยดีนะของไม่ตกโถตกใจหมดเลยเออ
โอ้โห มี
อะ
แง่เราแพ้
อ้าว
อ้าว
เราตายเหม
อ้าว เราตาย
ียวเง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 
เราตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เงเฮ้ย
เฮ้ย
เหนียวไง
เอ้า
เอ้ย
ฮะ
เอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมบินได้อ่ะ
เฮ้ย
นี่ถ้าเราก็
กูปล่อยคลิปอะ
น่าจะเป็นชุดสีม่วงๆเอ้ยสีเขียวๆ
อ่ะอ้าว
น่าจะเป็นเพราะพลังชุดอะไรสักอย่าง
จริงเห
ไป
น่าจะ
รอ
แล้วนะเหมียว
เป็นน่าจะเป็นพลังจากชุดชุดไอ้ชุดเขียวๆว่ะมึง
ไปแล้วนะเหมียวไปไหน
ไปไหนขังขังรีบขังรีบขัง
ไปไหนอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยเราจะฆ่า
อย่าเพิ่งไป
โอ้ยอย่ารีบ
ตัวตาย เราจะฆ่าตัวตายแล้วนะเหมียว
เขาจะฆ่าตัวตายเหรอ
อะไร เออเร็วเร็วรีบตามรีบตามรีบตาม
แง
แต่คิดสั้นอย่า
่
อุ้ยพี่มิวอ่ะตายแล้ว
อย่า
แมวตาย
นั่นไงนั่นไงแมวไม่เห็นแล้ว
พี่มิว ไหน
แมวตาย
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครั้งหน้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผม
พี่อยู่ข้างบนเนี่ยพี่บินอยู่ แกแล้วใส่ไอ้ชุดสีเขียวๆดิ อยู่เขียวๆแกโยนทิ้งไปยัง
โอเคบ๊ายบาย
เออเขียวเขียว